โทโมมิ เรียวโกะ ทำไมทั้งสองคนถึงมาอยู่ที่นี่
ก็แล้วทำไมฮิโรยุกิถึงมาอยู่ในพื้นที่อาศัยของคนรวยได้ล่ะ แถมมันคนละทางกลับบ้านของพวกเราเลย แล้วก็ ทำไมคุณคิริวที่ควรจะอยู่ด้วยหายไปไหนแล้วล่ะ
อืม
เชื่อฉันหรือยัง ว่าฮิโรยุกิดูออกง่ายจะตาย นายกำลังปิดบังอะไรพวกเราอยู่
ขอโทษนะฮิโรยุกิคุง แต่เธอดูแปลกๆตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว พวกเราก็เลยเป็นห่วง
นั่นคือเหตุผลที่พวกเธอตามมาเหรอ
จริงๆ ฉันก็ไม่ได้อยากจะทำแบบนี้หรอก แต่
แต่พวกเราเป็นห่วงนายนะ
เออ
มีปัญหาปรึกษาเราได้นะ
อย่างเงียบไปแบบนี้สิ ฮิโรยุกิ
เฮ้ยขอโทษนะคุณคิริว ผมจำเป็นต้องบอกพวกเธอ เข้าใจแล้ว
คู่มัน
เรื่องจริงนะ ผมกับคุณอายาเนะคิริวเป็นคู่หมั้นกันน่ะ
เฮ้ เหรอ
ตอนแรก ผมก็มีอาการแบบเดียวกับพวกเธอเนี่ยแหละ ก็เลยไม่อยากจะบอกให้ใครรู้
เพราะอะไรล่ะ
พ่อของฉันเป็นหนี้ครอบครัวคุณคิริว พวกคุณพ่อก็เลยตกลงให้พวกเราเป็นคู่หมั้นกันน่ะ เรื่องก็ประมาณนี้แหละ เออเป็นอะไรไปเหรอ
ฮิโรยุกิ ฉันขอชกหน้าคุณลุงสักหมัดหนึ่งนะ
เฮ้ย ใจเย็นก่อนสิโทโมมิ เรียวโกะก็มาช่วยห้ามกันหน่อยสิ
เธอโมมิจัง ที่ต้องชกนะไม่ใช่ที่หน้า ต้องเป็นที่ท้องสิ
ทั้งสองคนเป็นอะไรกันเนี่ย
เรื่องคู่มั่นเรื่องนี้ แบบนี้มันค้ามนุษย์ชัดๆ
ใช่แล้ว ทำไมต้องยอมทำตามด้วยล่ะ
ใจเย็นๆก่อนสิ ที่ฉันยอมก็เพราะเพิ่งคิดได้ บริษัทของพ่อผมล้มละลายตั้งแต่ผมยังเด็ก คนที่คอยดูแลผมมาตลอดก็คือพวกเธอใช่ไหม แม้จะเป็นเรื่องที่ต้องพาผมไปในที่ต่างๆ ก็เป็นพวกเธอมาตลอดเลย
เออ ใช่
ชีวิตของผู้คนที่ผมได้พบเจอ ผมจะไม่สามารถลืมมันลงได้ ผมเลยอยากส่งต่อความรู้สึกแบบที่ผมได้รับมา คุณคิริวก็เช่นกัน พวกเธอมองว่าคุณคิริวไม่ใช่คนไม่ดีใช่ไหม คุณคิริวน่ะ
พอแล้ว แค่นี้ก็เพียงพอที่จะให้พวกเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ใช่หรอ
สำหรับฮิโรยุกิคุง คุณคิริวคือ
เอ๊ะ หมายความว่าไงเหรอ
ฮิฮิ ฉันเข้าใจแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างฮิโรยุกิกับคุณคิริว
นี่ฮิโรยุกิ ถ้ามีปัญหาอะไรก็บอกฉันมาเลยนะ
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นต้องบอกพวกเรานะ สัญญานะ
เออ เข้าใจแล้ว ฉันผิดเองแหละ ขอโทษนะ
เฮ้ยอือ